เฮ้ยพี่จะไม่สวัสดีป่ะวะ สวัสดีก็ได้ฮะ สวัสดีครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ครับผมพามาอยู่กันที่ร้าน MJ Hotpot ครับผมซึ่งร้านนะตั้งอยู่บนถนนติดกับถนนพระรามสามนะทุกคนหรือว่าที่ซอยจ่ายักษ์ครับ โอ้โอเคครับวันนี้เราทำด้วยกันสี่โซนนะที่ลูกค้า confirm มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีโซนไหนบ้างตามผมมา จะบอกว่า MJ Hotpot นะครับก็จะเป็นร้านอาหารจีนนะซึ่งเป็นร้านหมาล่าหม้อไฟครับทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวจุดนะก่อนมาเข้ามาทำงานกันสี่โซนที่เราบอกไว้ไปตามไปดูกันเลย และนี่คือผนังด้านบนนะชั้นสองนะฮะซึ่งเป็นกึ่ง outdoor นะทุกคนแต่ตอนนี้เราอยู่ภายนอกอาคารนะอยากให้ทุกคนเห็นผนังด้านบนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่านะว่าผนังยาวๆที่เราต้องทำการ paint เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคขึ้นไปข้างบนกันก็จะเป็นตัวผนังเนี่ยทุกคนจะเห็นด้านหลังเนาะซึ่งผนังเนี้ยสังเกตดีๆนะมันก็จะเป็นผนังที่มี material ต่างกันนะครับผมเช่นอย่างที่เราเห็นตอนนี้เป็นผนังเบานะครับด้านในมันจะแบบ กวงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอิฐก่อนะครับก็จะแข็งๆแต่มันจะมีร่องเนาะแล้วก็นี่อย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้เขาจะเรียกว่าเหล็ก H-beam ซึ่งมันต่าง material กันนะมันอากาศจะทำงานยากอิฐมันก็จะมีร่องเดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีนะว่าเขาจะจัดการกันยังไงครับโอเคเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งกัน โอเคครับเราก็มาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับซึ่งด้านในเนี่ยก็ยังเป็นชั้นสองเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผนังนะที่ทีมงานจะต้องทำการเพ้นท์นะครับเป็นผนังนี้ซึ่งเป็นทางเข้าไปห้องน้ำนะทุกคนนี่ไปก็จะเป็นห้องน้ำ
มีประตูซึ่งคราวนี้เราต้องเพ้นทับบนประตูนี้ด้วยนะครับผม
มันก็เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกัน เดี๋ยวโซนนี้นะครับที่เราจะพามาอยู่กันก่อนเลยก็คือนี่โซนห้องน้ำนะครับทุกคนเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะน่าสนใจมากก็จะเป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันก่อนนะฮะ มืดมากแม่ว้าวโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่เลยผนังนี้จุดนี้นะครับยาวไปถึงนี่เลยก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายกันอีกสักหนึ่งดอกนะฮะ อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ ย้ายเข้าไปอยู่ห้องน้ำชายนะบางคนสงสัยว่าเอ๊ะ คุณกลับภาพมาหรือเปล่านี่เรามียืนยันก็คือเป็นโถปัสสาวะห้องน้ำผู้ชายจริงๆนะครับผมก็เป็นตำแหน่งเดียวกันครับทุกคนนี่ผนังนี้เลย โอเคครับผมกลับมาแล้วครับทุกคน <laughs> และอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับตอนนี้นะครับเราก็พาไปเดินดูจุดต่างๆที่เราต้องทำการเพ้นท์กันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่งไม้ต่อให้พี่จุนก็แล้วกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชายนะครับ ก็จะเป็นลายเส้นน้ำแบบอ่อนช้อยง่ายๆ แล้วก็จะมีฟอนต์ ซึ่งเราก็จะวาดลงบนกระเบื้อง มีพื้นผิว มี texture ขรุขระนิดนึง ก็จะวาดยากนิดนึงครับ แต่ก็เรียบร้อย ส่วนห้องน้ำหญิงก็จะคล้ายๆกันประมาณเนี้ยครับ ผนังนี้แล้วก็รองพื้นแล้วก็เก็บเส้นไว้ระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ฟอนต์ พอฟอนต์นี้เสร็จปุ๊บก็จะเหลือเส้นข้างบนนี้ที่ร่างชอล์กไว้แต่ยังไม่ได้ลงสี แต่ว่า step บนดอกไม้มันก็จะมีลายเส้นสีดำ layer หนึ่งนะครับ ผนังนี้ก็จะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปร่าง ผนังของฝั่งห้องน้ำผู้หญิงกัน ตอนนี้หน้าห้องน้ำทั้งชายหญิงเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่าง ร่างไว้ครบหมดแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บ detail เก็บรายละเอียดไล่ซ้ำเก็บงานแล้วก็ ด้านล่างก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จทีมงานแล้วก็มีส่วนหนึ่งตอนนี้กำลังร่างด้านบนอยู่เป็น outdoor แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอีกผนังหนึ่งนะครับบนชั้นสองนะครับที่เราทำผนังเพิ่มจากพี่จุนนะครับผมอันนี้จะเป็นผนังทางเดินห้องน้ำเนอะอย่างที่เราพามาดูกันวันนั้นนะก็จะเดี๋ยวเราจะเริ่มร่างภาพนะให้ทีมงานร่างภาพนะครับตรงนี้เป็นใบไม้เนาะเป็นใบไม้ตามแบบนี้นะครับผมแล้วก็นี่มีด้านในด้วยมุมบนซ้ายมือนะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็มีนกอยู่ตรงกลางนะครับแล้วตอนนี้ก็ให้น้องแมทผสมสีอยู่สมาชิกวันนี้มีน้องแมทนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำให้มันจบผนังนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีเวลาเข้างานจำกัดเนอะเราจะต้องเลิกกันตอนเย็นก็อาจจะให้จบวันนี้โอเคปะเดี๋ยวเราดูวิธีการทำงานของเรา ก็จะเริ่มลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็เลยรีบจบงานได้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็คือถือว่าขึ้นภาพได้ภาพโดยรวมนะฮะได้ได้เต็มก็เดี๋ยวอาจจะฝากทีมพี่จุนอีกทีหนึ่งนะฮะมีเหลือนกเหลือนิดๆหน่อยๆครับนะแล้วก็มีด้านในครับเดี๋ยวอันนี้ก็ ผมก็พยายามไล่เก็บภาพรวมแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีแค่ใบสองใบที่เหลือไว้แต่ก็คิดว่าจบสวยได้ครับอาจจะลงไปดูข้างล่างกันนิดหนึ่งนะว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยฝากอีกทีมหนึ่งเข้ามาเก็บงานเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เข้ามาแล้วนะครับไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์โอเคเอาว่าเดี๋ยวเราจบกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปดูพี่จุนทำงานกันต่อเลยครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่วาดกัน ตอนนี้เรามูฟขึ้นมาด้านบนจะเป็นชั้นสองชั้นลอยนะครับ ก็แบบก็จะเป็น มีรูปต้นไม้ออกป่าๆแล้วก็มีนก สองตัวก็แบบก็จะประมาณนี้ครับ อ่าก็เดี๋ยว จากที่เราร่างไว้เมื่อวาน สังเกตว่าจะมีลายเส้นขาวที่เราร่างไว้เมื่อวานแล้ววันนี้เราก็ เริ่มมาลงสีว่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม วัน ถ้าจะเก็บรายละเอียดเพิ่มเดี๋ยวเราพาไปดูแบบ ทั้งหมดว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วมีอะไรบ้างครับ อ่าแบบก็จะ แบบก็จะ ต้นไม้ก็จะเยอะนิดนึง ทางวาดก็จะแคบๆนิดนึง นี่ก็จะเป็นนกไฮไลท์ เราที่ตัวใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย เราก็ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าถ่ายจากข้างล่างให้ดูก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ใหญ่อลังการสวยงามมาก
ก็วันนี้มีน้องมาเพิ่มเพราะว่าเป็นผนังใหญ่
ใช่ วันนี้อัดเต็ม steam เลย ตอนแรกจริงๆเราจะมีแค่สามแต่เรามาอีกสอง ก็เป็นห้ารวมสองรวมพี่ก็เป็นเจ็ดเลย จริงๆนึกว่าเป็นดอก Bird of Paradise เพราะปกติถ้าน้องพลอยทำแบบนี้ถ้ามีต้นไม้ต้นกล้วยต้นอะไรอย่างเงี้ยใบเยอะๆส่วนใหญ่จะเป็น Bird of Paradise ก็เลยขึ้นไว้ สุดท้ายแล้วมันคือพริกเพิ่งมาดูตอนเก็บ detail ครับ อาจจะเป็นเพราะเขาแบบมาล่า มาล่า
ไม่เป็นเรื่องฮวงจุ้ย
อ๋อฮวงจุ้ย
เออไม่แน่ใจแต่ว่าพี่พลอยบอกมาว่าเขาแบบเล่นเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นพริก
อ่างั้นเราตัดไปที่พลอยเลยครับ
จริงเหรอ
เกียร์ฝั่งนี้โคตรขี้โกงเลยอะเดี๋ยว
ทำไม
ฝั่งนี้ขี้โกงมาก
ผมมาขี้โกง
ทิ้งใส่เกียร์ไว้ฝั่ง
อ๋อ
เกียร์แม่งเหมาคนเดียวเลย
นั่นคือ เอ็ม วี พี ของเรานะครับคนเก่งต้องทำคนเดียว
ดูการแบ่งครึ่ง
อ่า
ขนาดการทำงาน
ครึ่งหนึ่งคือของใส่เกียร์หมดเลยอีกครึ่งหนึ่งคืออีกหกคนที่เหลือ
กูจะให้เครดิตแม่งตัวใหญ่เท่านี้
ครับตอนนี้เราก็แบ่งแบ่งคนมาลงทับ งานหน้าห้องน้ำหญิงข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวสีขาวเนี่ยมันอาจจะต้องซ้ำประมาณ สองถึงสาม รอบอาจจะรองพื้นให้สัก layer หนึ่งก่อนพรุ่งนี้จะได้มาทับแล้วก็ค่อยเขียนเส้นทับอีกทีนึง ชั้นสองแล้วก็ขึ้นไว้หมดแล้วก็พรุ่งนี้จะเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เหลือก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงฝั่งนี้คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว วัน นี้ครับนี่เข้าสู่การทำงานวันที่สี่นะครับผม สวัสดีครับนี่คือวันที่
พูดไปแล้ว
เอาพูดไปแล้วเหรอ
ด้านล่างก็เริ่มเก็บ ลายเส้นที่เราได้รองพื้นไว้ของดอกไม้ แล้วก็เก็บลายเส้นทับนิดหน่อยที่เป็นลายเส้นสีขาวอันนี้ของฝั่งห้องน้ำชายนะครับ
ก็จะเหลือฝั่งห้องน้ำ หญิง ที่ เราได้รองพื้นไว้ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บ detail ก็จะเริ่มไล่จากตรงโน้นถึงตรงนี้ ช่วงเย็นน่าจะเสร็จของข้างบน แล้วก็ส่วนห้องน้ำหญิงนะครับ
ตรงนี้ชิบมันก็จะวาดยากนิดนึงตรงที่เวลาใครมาก็ประตูเขาจะเปิดอัตโนมัติตลอดก็ต้องหลบตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงเย็นเราจะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาสวยแค่ไหนครับ ด้านบนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องๆกำลังไล่เก็บของก็ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูตอนกลางวันอีกทีว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ด้านล่างก็เสร็จแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราพาไปดูด้านล่างหน้าห้องน้ำหลังจากที่ตัดเส้น ออกมาก็จะมี detail ลวดลายที่น่ารักมากขึ้น ก็เสร็จทั้งห้องน้ำชายและหญิง สำหรับวันนี้ ทั้งหมด สี่ ผนัง สี่ วัน มีในห้องน้ำชายหญิง แล้วก็หน้าห้องน้ำแล้วก็ด้านบนชั้นลอย ทั้งหมด สี่ ผนังของ MJ Hotpot มาล่าชาบูก็เสร็จประมาณนี้ แต่เดี๋ยวมีต่อข้างในอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดู วันต่อไปกันครับ
เอ่อ
นกแก้วเสร็จยัง
ผม
ผมอะไร
ผมเพิ่งมาครับ
ผมตรงจากขอนแก่น
ผมมาจากขอนแก่นครับ แม่ผมเนี่ยเป็นคน
พูดให้จบนะ
เป็นคนพัทลุงพ่อผมไปทำงานที่สระแก้วแล้วก็มาอยู่ภูเก็ต <laughs> พ่อใครวะเนี่ย
พ่อแม่ทำงานอะไรครับ
เออทำธุรกิจสีเทาครับผม
ขายยา
เอ้ยขายปูนครับโอ้โหสุดยอดอันนี้โห